หาเขา
อันนี้เนาะ
ความขาดแคลน
เก่าเลยเนาะ
หลายกระทรวงอยู่แต่ว่าก็ท้องถิ่นนี่รับทุกกระทรวงบัดนี้
มีบ้านเลขที่เรียบร้อย
นายกวิทยา
ที่มีเรียบร้อย
มาเยี่ยม
มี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 
เอ่อเอกอิสระเนาะ
ครับผม
โอ้ยนักร้องดัง
เอกอิสระนักร้อง
ครับผมครับผม
อ่าช่วงนี้มาใช้ชีวิตอยู่บ้านเนาะอยู่บ้านเนาะ
เว้ยมันก็จังซั่นแหละเนาะเออเออ
อ่าพิกัดอยู่บ้านนาเรืองตำบลนาเยียเอ่อตำบลนาเรืองอำเภอนาเยียเด้อครับเด้อ
ซอยเหลือนะนะ
เออนั่นแหละ
มาเยี่ยมอิสระ
แต่ว่าเขาเขาจะเน้นพวกเอ่อพี่คนพิการนี่แหละบายนี่ซับนี่ยังซั่นไปเบิ่งไอ้ลูกหลานเนี่ยอีลูกพญายเพ่งเนี่ยโอ้ยแห้งหนักออกมาได้
ถามเอาหน่อไม้ไปลูกหน่อไม้
อ๋อบ่ได้ว่า
<laughs>
น้องเที่ยวมาทำหาหน่อไม้ย่ำจุบยิ้มลม
ผมตามมึงมาน้ำเนาหน่อยเกิดบ่ย่ำบ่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 ครับบ่เกิด
อันนี้แฟนแฟนบ่
ครับผม
โอ้เอาหวัดดี
สวัสดีครับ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 โอ้ย
ใช้ชีวิตเหตุการณ์เกษตรอยู่บ้านบ้านเกิดนะครับบ้านเกิด
มันเกิดมันเกิด
มันตั้งแต่ถ่ายรูป
ตัวนี้เป็น YouTube ของช่องเอาเด้อ
โอ้บ่ครับ
YouTube ฟ้ารับตะวันเปิดแล้วนะ
โอเค
เปิดด้วยเปิดด้วย
ครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับถ่ายอีกบ่ครับถ่ายอีกบ่
ครับอืม
มาเรื่องพบกันบ่เห็นครับ
ใช้ชีวิตอยู่บ้านเกิด
พูดแล้วมอง
เมืองนอน
แม่นมองป้า
ครับ
ป้าไผ่น่ะ
ที่คณะมีคณะ
ป้าเอ่อ
อ่าเทศบาลมาเยี่ยม
พี่กันแหละข้าง
มาเบิ่งบ้านเบิ่งหยังให้เพราะว่าลูกสาวเป็นคนพิการ
กะห้ากันมามันสองสามเดือนนี่ครับน่ะครับสี่ห้าเดือนเลยเหรอสี่ห้าเดือนเลยครับ
ครับเป็นพื้นที่ทุ่งนานะครับ เป็นพื้นที่ทุ่งนาโอ้แล้วมื้อนี้อากาศร้อนครับมื้อนี้อากาศร้อนกูมือเย็นเย็นมื้อนี้ร้อนแล้วอืม
รถรถชนมาอยู่นี่มา
มาโดนแล้วบ่มาอยู่โดนแล้วเนาะบ่ใหญ่พอของเอกอิสระ <laughs> เออนี่ครับ ชีวิตมาใช้ชีวิตอยู่บ้านเกิด เอกอิสระโอ้แต่ก่อนเงินน่ะชื่อเสียงโด่งดังอยู่นะครับครับมื้อนี้ที่โอกาสอ่าแชร์ภาพให้พี่น้องเบิ่งนะครับ
ทำใครประกันเนาะ
ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ
จำได้บ่เนี่ยจำได้บ่